สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆ ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาว 8 นิ้ว ใบ 4 นิ้วครึ่ง เป็นลายโพโบราณโพครึ่งใบนะครับ เก่าแก่สวยงามมาก ใครชอบมีดเก่าๆ สวยๆ ไซส์พกพาก็แนะนำเป็นเล่มนี้นะครับ ราคาเบาๆ ไม่แพง ชอบสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ รายละเอียดผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิป มีดยุคต้นๆ หลวงพ่อเดิมพุทธคุณดีนะครับ เป็นมีดที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิม แล้วก็เป็นจุดกำเนิดของมีดหมอที่เป็นด้ามงาฝักงาทุกวันนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของเขาก็จะมาจากมีดหมอด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้เนี่ยแหละ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิมจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของพุทธคุณเนี่ยดี 100% นะครับ พุทธคุณดีไม่แตกต่างจากเล่มแพงๆ เลย แต่ด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้จะมาในราคาที่ย่อมเยา ก็ฝากไว้ให้พิจารณาด้วยนะครับ ชอบสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ